ล่องคลองลำเชิงไกรครับ ปริมาณน้ำเยอะมากไม่อยู่บนหลังคาชั้นสองนะครับเลี้ยงไก่พร้อม
โมทนาสาธุเด้อลูกเด้อเจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
จะไหลตามน้ำแล้วเกาะเกาะมือหน่อยน้ำแรงมากครับต้องเกาะเชือกนะครับเนี่ยครับ สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราช วันนี้คลิปเฉพาะกิจครับ ช่วยน้ำท่วมครับ บ้านลำเชิงไกรครับ อำเภอเมืองโคราชครับท่วมหนักเลยครับตอนนี้ ทั้งหน่วยงานราชการนะครับ ก็มาช่วยกันเยอะนะครับแต่เรือไงก็ไม่พอครับก็เลยเอาเรือส่วนตัวมาช่วย ชาวบ้านแถวนี้นะครับโรงเรียน เกือบมิดรั้วครับ อันนี้จะเป็นถนน โคราช โนนไทยนะครับท่วมเสมอถนนเลยครับ หมู่บ้านไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เมตรกว่าสองเมตรเลยครับ ข้างในยิ่งลงไปลึกๆนะครับ ท่วมลึกมากตอนนี้ก็มาช่วยขนคนนะครับจาก ในหมู่บ้านนะครับออกมาถนนใหญ่นะครับเพราะว่าปริมาณน้ำจากเขื่อนลำเชิงไกรครับ ไหลลงมาเยอะมากนะครับผม ท่วมหมดเลยครับ
เหลือ
มาแบบรวดเร็วนะครับชาวบ้านไม่ได้เก็บของนะครับ
เอาพี่ลองเปิดไหมล่ะ สอน
อันนี้ก็จะมารับ
รั้วไม้เมยลอยออกหมดเลยทีนี้
คนป่วยครับ น้ำนะครับเกือบถึงคอนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปรับผู้ป่วยมีผู้ป่วยอยู่ในบ้านนี้นะครับผู้ป่วยอยู่หลังไหนน่ะ
คนป่วยอยู่หลังไหนหลังนี้เพิ่มไหม
คุณยายเกิดมาแปดสิบเอ็ดปีเคยเจอน้ำแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
เจอไหมห้าสาม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ห้าสามโอ้ชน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 
ไม่เคย
มันชนมันไอ้นี่มันโดนไอ้นั่น
ตั้งแต่เกิดมากินแปดสิบที่แปดสิบสองแล้ว
โอเค
อืม
คุณยายบอกแปดสิบกว่าได้เพิ่ง
เมื่อห้าสาม
แปดสิบ
เคยเจอ
ไงห้าสาม
กว่าแปดสิบกว่าเดือนห้านี่แปดสิบสอง
ปีห้าสามเราเจออย่างนี้เราสอนเนาะ
เพิ่งเคยเจอน้ำท่วมหนักครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ
ห้าสามเนาะ
ครับนี่
ไม่มี
ห้าสามไม่นักเท่านี้
ห้าสามมันไม่มีมากอย่างนี้ดอก
ห้าสามแล้วก็ห่างแต่ก็มากถือว่ามากไงที่ว่า
เดี๋ยวมารับ
เออ
มหาราชท่วม
คนออกมาไว้ข้างนอกครับเพราะว่าปริมาณน้ำขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ไม่มากพอลงคุกตะบ้าน ไม่ได้เลยดิ
เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับ อพยพคนขึ้นที่สูงกันครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อพยพร้อยเปอร์เซ็นต์
รับมาส่งข้างนอกนะครับ
มีเขาให้กินไหม
นี่นี่
นี่ครับ เรือ หน่วยงานราชการนะครับ มาช่วยลำเลียง ชาวบ้านนะครับ ที่ติดอยู่ในหมู่บ้านครับ เยอะมากครับข้างในโอ้โหผมว่าหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับมีทั้ง นี่ครับคนป่วยนะครับแก่คนป่วยนะครับเด็ก เรือไม่พอนะครับขนาดมีเรือหลายลำนะครับเพราะว่าหมู่บ้านเยอะมาก ข้างในขับสิบสองนะ
มีเรือไม่มีเชือก
ช่วยกัน
มันนี่หูนี่พี่
ผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะเนี่ย
นี่เลย เยี่ยม
กองอำนวยการ
เยี่ยม
นักข่าวมาทุกช่องครับนักข่าว
ได้พาดขวาเออ เอามีเขาให้ไปรับคนป่วยก่อน
เรือพายก็จะเหนื่อยนะครับเนี่ย เรือ นี่สิบแรงม้าสิบแรงคนนะครับลำนี้สิบแรงคนครับเรือสิบแรงคน ข้างหน้านี้จะเป็นนี่ครับ ร่องคลองลำเชิงไกรครับปริมาณน้ำเยอะมากครับตรงนี้น้ำจะแรงนะครับ ขับเรือจะระวังนิดนึงครับเพราะว่า น้ำมันแรงกระแสน้ำแรงแต่ว่า พวกเราครับขับเรือมานานนะมีประสบการณ์การขับเรือพอสมควรนะครับ ก็จะรู้ทักษะ การขับเรือ เพื่อจะได้ปลอดภัยนะครับนี่ชั้นสองนะครับบ้านใต้ถุนลอย จะถึงอยู่แล้วนะครับ น้ำยังขึ้นไม่หยุดนะครับ อยู่บ้านชั้นเดียวก็จมครับ ขนเด็กขนเด็กออกครับ เพราะว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจครับเพราะว่าปริมาณน้ำขึ้นอยู่เรื่อยๆ รถก็ออกไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของหมู่บ้านนะครับ ยังปริมาณน้ำขนาดนี้นะครับนี่ครับ บางส่วนก็เอามอเตอร์ไซค์ turn เข้า turn ขึ้นบนรถกระบะนะครับดูรถที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ ลุ้นเลยครับเนี่ยแตะขอบประตูแล้วครับ รถเก๋งก็นุ้นข้างในก็เรียบร้อยไปแล้วครับจมไปแล้วครับครับ โอ้โห ครับนี่คนเด็กคนเด็ก คนเด็กก่อนครับ ครับ
มองไม่เห็นทาง
เปิดร่มหน่อยเปิดร่มหน่อย
ต้องอพยพกันไปอยู่ชั้นสองอย่างพี่ผู้หญิงคนนั้นกับน้องผู้ชายที่อยู่บนบ้านหลังนี้นะฮะ น้องบอกว่ายังไม่อยากที่จะอพยพออกไปนะครับเนื่องจากว่าก็ยังคงเป็นห่วงบ้านเรือนอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะน้ำนั้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มโดยแต่ละคนทุกหลังคาเรือนนั้นไม่สามารถที่จะอพยพออกไปได้เลย
นี่ครับ เรือ
มีสามคนครับ
หน่วยงานราชการมารับชาวบ้านครับ น้ำแรงนะครับเนี่ย
ท้ายหมุนไปก่อนเลยท้ายหมุนไปก่อนเลย
ดึงเรือถ้าไม่อยู่
ท้ายหมุนไปเลยท้ายหมุนเลย
ตอนนี้พาทีมงาน นักข่าวไทยรัฐนะครับ มาทำข่าว อ่านักข่าวไทยรัฐมาทำข่าวพักสนามเรียบร้อยนะชุ่มฉ่ำเลยนักข่าว
ชุ่มฉ่ำครับผม <laughs> ขอบคุณพี่ๆมากครับ
ครับผม เดี๋ยวเรา จอดพักเติมพลังงานกันก่อนนะคนคนก็ไหลเที่ยวแล้ว นี่ ดูปริมาณน้ำ ยังทรงตัวอยู่เลยครับ รถครัวทหารครับ คันเบิ่มเลย เรือช่างนายครับ ไปช่วยเจ้าหน้าที่ การไฟฟ้านะครับ น่าจะ ตัดระบบไฟหรือเปล่าครับ แก้ไขระบบไฟครับ ข้าวไปแจกชาวบ้าน ที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับครับขนมก็น่าครับ น้ำน้ำกินนะครับ
นอกจากจะเอาเรือมาช่วยครับช่างนายยัง นำน้ำมาบริจาคด้วยครับนี่ครับช่างนายขับสิบสองนำน้ำมาบริจาคครับ กี่แพ็คเนี่ย
เอามาสามสิบครับผม
นี่นะสุดยอดเลยไปลุยต่อ เหลือขนเสบียงครับเหลือขนเสบียง ส่งข้าวชาวบ้านที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับเฝ้าบ้าน
อ๋อเจอลมแล้ว
ฉันเห็นเดินไปนู่นแต่ป้า
กี่กล่องพี่ต๋อง
สามกล่องเดินไปก็ถามว่าไปไหน เออว่ะแต่ว่า
น้ำมีไหมพี่ต๋อง
ไก่เอาไปเลี้ยงอยู่บนหลังคา ความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะครับ
เรือไปได้จับเรือไปได้
ไม่อยู่บนหลังคาชั้นสองเนี่ยเลี้ยงไก่พร้อม ต้มไก่ไหมบนบนเรือมีเตาแก๊สอยู่
มีน้ำไหมครับมีน้ำกินไหม
ทางก็ไม่มีแล้ว
ดูหลังคารถเนี่ย
ตรงนี้สูงพี่ตรงนี้สูง
ตรงนี้ไม่มีอะไรเยอะเก็บมาบ่อย
ตรงนี้ รถมิดเลย
พี่ติดเครื่องไหม
หลังคา
พี่ถ้าพี่มีติดเครื่องมันเราใกล้เราจะใกล้ไม่ไหว
นี่รอดวุดวิดนะครับ
มีน้ำไหมจ้ามีน้ำไหม
สร้างอยู่บนเนิน
น้ำไม่มีนะ
ดูน้ำ
แค่เลย
เอาข้าวขนมแล้วก็น้ำนะครับ
ไหวไหมครับ ครับไหวไหม
โหดูปริมาณน้ำครับ
เราไปถึงบ้านได้เลย ประตูล็อกไว้ไหมเอาครับ
ดูบ้าน นี่ครับ
ไปไปอีกอีก
เรามุดมาแจกกันถึงบ้านนี่เลยเนี่ย
ไปอีก กี่คนกี่คน
ต้องถ่ายภาพเป็นความทรงจำเลยเนี่ยเรือแซบเคยลุยมาถึงนี่เลยนะ
เอาไปหกกล่อง หกหกไม่เป็น หกหกหกเล่นกันเอาแจก
แจกแจก นี่
ไหนเดียว แบ่งกับบ้านป้าอุ้ยเนาะเพราะว่าฉัน มันเหลืออะไรสิบกว่ากล่องอ่ะ
เรือแซบเรือแซบ ลุย มุดเนี่ยต้องใช้เรือเล็กๆนะครับท่านผู้ชมถึงจะมุดเข้ามาส่งได้ถึงบ้านนะครับเรือใหญ่
ลึกไหมสอนตรงนี้ลึกไหม
ของหน่วยงานราชการครับ
ถามว่าเรื่องไหมตรงนี้นะ
จะขับยากครับเพราะว่า
ตรงนี้ประมาณ
ไม่เท่าไร
มันมีรั้วนะมีรั้วมีเสา
ประมาณเมตรกว่า พอผมสูงแต่ตรงนู้นอ่ะห้าเมตรไม่อยู่
แล้วก็ สิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะนะครับมันจะไม่คล่องตัวพอดีเลยครับเรือเราเรือเล็กๆครับลุยได้
ไปดูดีนะ ดูเดี๋ยวมี
แปดหล่นพลุลงมาเลย
หนูไม่กลัวนะกลัวแตนตัวต่อนะเนี่ย
กลัวครับงูก็กลัวครับ
ส่งไปถึง
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยนะ
ยิ่งกว่าเคอรี่ยิ่งกว่า
<laughs>
ไปรษณีย์ทั่วไปเลย
เฮ้ยเทปนอนทับอะไรมาน่ะ
ฮะ จะกล่องจะกล่อง
อันนี้เอาไว้เย็บไปกล่องเลยไหมเอาไปบ้านแค่ห้ากล่อง
จะคน เอากล่อง
นี่ขนาดบ้านหลังนี้อยู่บนเนินนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
มอไซค์ก็อยู่ข้างในเรียบร้อยดี
อันนี้รับมือหนึ่งก่อน น้ำล่ะนายเนี่ย
นี่นะ
น้ำมีอยู่ใช่ไหมโอเค
นี่เนาะโอเค
ไม่ใช่แต่คนนะครับ
โอ้มึงสี่ตัว
ดูหมา หมามันเห็นอาหารมันหิวนะครับไม่ได้กินอาหารมารอเลย
มันต้องแก้เด็
เดี๋ยวน้องเจี๊ยบนี่ดูดูแหมสุดยอดเลยนะโอ้ยงับมือแถม มันหิวนะครับสงสารมัน ให้อาหารหมามันครับ
มันก็เหมือนคนละครับมันตีกันออกไม่ได้
มันคือจะงงอยู่เนาะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ยน้ำมาจากไหนแยะ
งง งงไม่แพ้คุณเหมือนกัน
<laughs> ดูรถข้างในอยู่
ตัวไหนเดี๋ยวพี่เลยคนละ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้านที่สูงที่สุดในหมู่บ้านนะครับ
จุดนี้จะสูงที่สุดนะ
วุดวิด วุดวิดเลยครับตรงนี้ แจกอาหารหมานะครับแจกคนแล้วก็แจกหมาด้วยสัตว์มันก็หิว
อันนั้นเดี๋ยวเราไว้กิน
จะงับมือไหมเนี่ยเอานี่ลูกมาเนี่ย
รับส่ง
บ้าน
ครับส่งชาวบ้านนะ
บ้านนี้ขึ้นบ้านหมด
จาก ข้างนอกเข้าข้างในแล้วก็ข้างในออกข้างนอกนะครับ
ข้างในบ้านเขาไหม
ส่งมาส่งผู้โดยสาร
น้ำ
โน่น โน่นหนีไปอยู่บนหลังคากันนะครับ
จวดลงตัวเนี่ยเอาขึ้นยากอีก
ได้เขาแล้วใช่ไหม
แม่ต้นยันถาก็ไม่ใช่น้อยๆนะน่ะ ยังสูงนะน่ะ
มาเรื่อยๆ
เจ้โอ้ยโมทนาสาธุเด้อลูกเด้อเจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
โอ้ยมอไซค์ยกล้อเนี่ย
สาธุ
ร่ำรวยทีเดียวลูกร่ำรวย
มอไซค์ยกล้อเหมือนจะพ่นนะ แต่ไม่พ่น
มันเป็นสูตร
เอ
ไหวไหม
อบางมีสีสุขไว้ลูกไว้
ดูของนี่บ้านใคร
บ้านนิดสะอาดอ่ะ ที่ลากขึ้นฟังนะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงโน้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงโน้น
มาส่งคนครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับ สำหรับภารกิจวันนี้ครับ เดี๋ยว ต้อง ยุติเพียงเท่านี้ครับส่งน้ำส่งข้าว กระจายกันทั่วทุกครัวเรือนแล้วครับ ที่เหลือก็เหลือแต่เรือ ที่ใช้ระหว่างในหมู่บ้านครับยังคงให้บริการอยู่นะครับผม กิจกรรมช่วยเหลือสังคมเพียงเท่านี้นะครับจากขับสิบสองโคราชครับน้องเจี๊ยบสวัสดีครับ สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชวันนี้ครับภารกิจ แล้วครับผมช่วยเหลือสังคมครับ เดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอโนนสูงครับโคราชครับตอนนี้กำลังเติมน้ำมันรถนะแล้วก็เติมน้ำมันเรือ เพื่อจะลงพื้นที่นะครับ อำเภอโนนสูงครับเดี๋ยวเราไปติดตาม ชมกันนะว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนครับ ถึง กองอำนวยการแล้วครับผมนี่ครับ มีพวกเรือครับแล้วก็ทหารแล้วก็ หน่วยงานในพื้นที่นะครับ เตรียม อาหารครับเครื่องดื่มข้าวไว้บรรทุกใส่เรือไป ลงพื้นที่แจกจ่ายชาวบ้านนะครับผม นี่ครับปริมาณน้ำ ท่วมสูงนะครับ กำลังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดูรถผมนะครับไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่า จะถึงเข้า ตัวรถแล้วเดี๋ยวจะปล่อยเรือตรงนี้นะครับ เอาน้ำเอาข้าวใส่เรือเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยเรือตรงนี้ครับ นี่
เด็กน้อยก็ลง
แวะแจกข้าวแจก น้ำครับให้ชาวบ้านครับ
ใครอยากออกก็บอกเด้อ ขึ้นไปอยู่ศูนย์พักพิงนะคะจำนวนแปดท่าน ท่าหินค่ะ
ส่งคนป่วยครับส่งคนป่วย ย้ายคนป่วยออกนอกพื้นที่ครับ โอ้ดูปริมาณน้ำแรงมาก
บอกค่ะพี่จิ้มเด็กเลยชูชีพพี่ตีน้อยพี่จมเลย
ดูปริมาณน้ำ นี่บนสะพานนะครับตรงนู้นยังลึกเลย
ตกท่อไงมันมันไอ้นั่นนะพี่ตีน้อย
อืม
พูดกับใครพูดกับเดี๋ยวเขาตรงนี้ที่บังพูดกับเขาอีก
ท่วมหมด
เอาไว้เย็นเลยนะ
ดูครับ จะไหลตามน้ำแล้วเกาะเกาะมือหน่อย
เอาไว้เย็นเลยนะไว้เย็นเลย เออแล้วนั่นแหละไว้เย็นเลย
โอ้ดูปริมาณน้ำแรง น้ำแรงมากครับ
น้ำแรงมากเลย
ตรงนี้น้ำแรงมากครับต้องเกาะเชือกนะครับเนี่ยครับ น้ำแรงจริงครับ
แต่น้ำท่วม
แต่น้ำไหลแรงมากครับ
ขึ้นเยอะด้วยขึ้นเยอะ
ต้องช่วย
ขึ้นทั้งควายทั้งคนเนาะอ๋อ
กันพยุงเรือนะครับ
เอาเชือกมาดาแต่บอกนายกนายกเอาเชือกมาเตรียม
ตาสงสารนะ
ท่วมทุกหลังคาเรือนครับตอนนี้ชาวบ้านก็ อพยพ ทั้งคนทั้งสัตว์นะครับนี่ มากางเต็นท์ชั่วคราวนะครับ ให้สัตว์อยู่ครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สูงสุดของหมู่บ้านนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะต่ำนะฮะที่เป็นหมู่บ้าน ท่วมทุกหลังคาเรือนครับ จุดนี้จะเป็นจุดบนถนนครับส่วนที่สูงที่สุดนะลงมาเดินได้ครับบางส่วนก็จะลึกนะครับตั้งแต่เมตรยี่สิบจนถึงเมตรห้าสิบนะครับบนถนนครับ ล่างถนนไปนี่ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรกว่าเลยครับ นี่กำลังพานักข่าวช่องวันนะครับมา ทำข่าวนะครับ เด็กๆเล่นน้ำกันสนุกเลยครับเนี่ยเล่นน้ำกันบนถนนหน้าบ้าน
ไม่ยอมไปอยู่บ้าน
แล้วกำลังสนับสนุนน้องปุ้ยน้องปุ้ย balance ไปหลงทางไปไหนมาฮะ
หลงวิ่งในคลองนี่
ดู นี่น้องปุ้ยหน่วยสนับสนุนมาแล้วปุ้ย balance tackle นี่เนี่ย
มันมันแบกมาได้แค่นี้พอดีเอาหมูมาตัวหนึ่งครับ
ขนน้ำมา เอาหมูโอ้โน่นโน่นโน่นหนักคนนู้นเอง
นี่เรือวิ่งไม่ออก
สวัสดีครับ
อ๋อเอาลงนี่พี่
อ๋อที่เรือขับไม่ได้ว่าคนนี้นี่เอง นี่ครับ เอาน้ำมาครับน้องปุ้ยเอาน้ำมาสมทบนะครับ
ครับครับครับ
เออมา มา
อ๋อเอาลงเลยก็เลยครับน้ำนะเอาลงไว้นี่แหละ
ลงมานี่เลยเนี่ยไอ้เต็นท์เนี่ย
อ๋อมีอันนี้อยู่ใช่ไหมครับคุณรวมอ๋อโอเคเอาเอาลงไว้นี่เลยพี่
จะได้ไว้กระจายให้ชาวบ้าน
พอทำเขาอะไรอย่างนั้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวน้ำลงไว้จุดอำนวยการนะครับของหมู่บ้าน บน
ทางไหนครับ
วันนี้ ภารกิจเราเสร็จสิ้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมารวมตัวกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรือขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะไปบรรทุกของจากโคราชมาบริจาคใหม่ครับทั้งอาหารและเครื่องดื่มสวัสดีครับวันนี้สามสิบกันยาหกสี่ครับภารกิจอีกหนึ่งวันครับเป็นวันที่สามครับ ช่วยภัยน้ำท่วมอำเภอโนนสูงครับสวัสดีครับ อำเภอโนนสูงโคราชครับ เมื่อวานไปมาแล้ววันนี้ต้องไปซ้ำน้ำปริมาณน้ำยังไม่ลงนะครับ นี่ตอนนี้ได้รับความ ความหนุนจากบริษัทฟอร์ดเอกสากรุ๊ปโคราชครับบริจาคน้ำแล้วก็ ข้าวสารนะครับ ทีมงานไปกันนี้ครับฟอร์ด ช่างนายขับสิบสองขาประจำมาแล้วครับผมแล้วก็น้องเอ็ม บริจาคน้ำอีกท้ายคันรถครับนี่ครับเต็มคันรถเลยข้างหน้า ไปช่วยกันครับ รถเลย เดี๋ยวเราจะไปที่จุดรวมพลที่เต็นท์อำนวยการ โนนสูงนะครับผม พร้อมเดินทางครับเดี๋ยวเราเดินทางไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันครับ เรามาถึง จุด
นู่นขนุนขนุนลงนู่นเลย
กอง อำนวยการ น้องน้องแอมมากี่แพ็คน้องมาบริจาคกี่แพ็ค
แปดสิบแพ็คครับ
แปดสิบแพ็คนะครับ ได้รับ น้ำใจจากน้องเอ็มครับนี่ ผลิตเสื้อขับสิบสองนี่ครับเลยเจ้าของ โรงงานผลิตเสื้อตกปลาขับสิบสองเนี่ย ใจดีนะ มาร่วมทำบุญครับได้บุญได้กุศลนะสำหรับ เอาน้ำมามาบริจาคให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับมาลงที่จุดอำนวยการนะครับ มันจะเป็นทีมงานของฟอร์ดนะครับ เอกสากรุ๊ปโคราชครับมาสนับสนุน น้ำ ข้าวสารแล้วก็เทียนแล้วก็ อาหารแห้งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บัญชาการนะครับพิเศษ <laughs> สำหรับ กองกลางรับเนี่ยครับของบริจาคนะเพื่อกระจายให้ ส่งไปพื้นที่น้ำท่วมให้ทั่วถึงนะครับนี่ครับรถก็จะมารับนะครับเข้าพื้นที่แล้วไปต่อด้วยเรืออีกทีหนึ่ง ทีมเรือพร้อมแล้วครับมาน้องปุ้ย บาลานซ์แท็คเคิล มาอีกลำแล้วนะครับ พร้อมครับสัมภาระขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพร้อมขึ้นรถเข้าพื้นที่ปล่อยเรือครับปล่อยเรือ ปล่อยอีกหนึ่งลำครับเรือ balance เรือ balance นะ ช่างนายพร้อมแล้ว เสบียงเต็มลำ นี่เรือแซบเรือแซบ เรือแซบขนนะขนเนี่ยเรือแซบเสบียงไม่ขน <laughs> นี่เรือแซบ อันนี้ผู้จัดการฝ่ายขายของฟอร์ดนะฟอร์ดเอกสากรุ๊ปโคราชนี่น้องอ้อ พามาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะ <laughs> โอ้ยเริ่มสูงว่ะเนี่ย น้องอเดก็มาอเดสวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง เข้าส่งข้าวส่งน้ำ ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ ชาวบ้านก็ต้องอพยพขึ้นมาอยู่ชั้นบนนะครับ ท่วม เลย ขับไปตามร่องถนนครับนี่ขนาดพื้นถนนเนี่ยยังสูงเมตรกว่านะครับ ทางล่างถนนไม่ต้องพูดถึงครับ มิดหัว ครับทรัพย์สินเสียหาย บ้านรุ่นใหม่ๆครับช่วงหลังๆก็ถมสูงหน่อยก็รอดไปครับ ขับเรือก็ค่อนข้างยากครับท่านผู้ชมไม่ต้องขับตามร่องถนนนะครับแล้วก็พื้นที่จำกัดครับ แล้วถนนก็โค้งซ้ายโค้งขวานะแล้วก็กระแสน้ำก็พัดแรงและ control เรือค่อนข้างจะยาก ไก่ต้องหนีขึ้นบนหลังคาครับเนี่ย
กินขนมปังไปก่อนนั่งถ่ายรูปกัน
แจกของมาที่เรียบร้อยครับ อาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้ของจำเป็นครับ
ไม่ไม่มาไม่มามาแค่ตุ๊ก อยู่บ้านปล่อยอยู่บ้านอันนี้ตุ๊กก็เลยไม่กล้าปล่อย
นี่เข้าฝั่งไม่รู้ว่า
เพราะว่าพอปลามันชอบไปตกปลากระบอก
จะมี รอบอื่นให้เข้าไปช่วยเหลือหรือเปล่าครับตอนนี้ standby ก่อนครับ รับส่งผู้โดยสารนะครับชาวบ้านเข้าออกหมู่บ้านครับ พ่อยังมาช่วยแจกนะครับ แจกของให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจไปหนึ่งวันครับ สำหรับช่วยภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเรือ ขึ้นแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับผมคลิปต่อจากนี้ไปก็ท่านท่านผู้ชมก็จะได้เห็น คลิปปกตินะครับตกปลามันๆอาหารแซ่บๆแน่นอนครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับช่วยเหลือ ประชาชนที่ ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับภัยน้ำท่วมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ